ใต้แป้น STORY Milwaukee Bucks นะครับถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่แฟนๆเนี่ยให้ความสนใจเยอะมากในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา เขาได้ทำการเทรด Damian Lillard มาร่วมทัพ มาผนวกกับ giannisantetokounmpo สองผู้เล่นที่โหดที่สุดใน เอ็น บี เอ บ่อนการพนันถูกกฎหมายนะครับได้ยกให้ Milwaukee Bucks เนี่ยเป็นทีมเต็งอันดับที่หนึ่ง ซึ่งเมื่อเรามาดูรายชื่อทีมเนี่ยตอนนี้มีลิลลาร์ดมีคิด middleton มี giannisantetokounmpo มี brooklopez เฮ้ย มันยังไม่ค่อยสวยนะ มันเสียฮอลิเดย์ไปเสียเกสันอเลนไป ทีมตัวจริงเนี่ยมันดูแปลกๆนะครับ ในคลิปนี้ผมจะเสนอทีมเต็งอย่าง Milwaukee Bucks ในมุมที่เปลี่ยนไป จะมาดูโฉมหน้าทีมผู้เล่นว่ามีรูปแบบไหนบ้างที่มันสามารถจัดทัพได้ และก็เหตุผลในการที่บัคจะคว้าแชมป์ในปีนี้ มีเหตุผลไหนบ้าง ไปไล่เลียงรับฟังพร้อมๆกันนะจ๊ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ นั่นคือแผนการเล่นของ Milwaukee Bucks ในฤดูกาลหน้า เท่าที่ไล่เลียงหาข้อมูลมาจากสื่อต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยมี สี่ รูปแบบด้วยกัน ชุดแรกที่สื่ออยากให้จะเป็นตัวจริงมากที่สุดเนี่ย point guard จะเป็น Damian Lillard shooting guard จะเป็นมาลิกบิสลีย์ small forward เป็นคิด middleton power forward เป็น giannisantetokounmpo เซนเตอร์เป็น brooklopez เขามองว่าจุดเด่นของชุดนี้เนี่ยนั่นคือการ์ดนอกคู่กัน ระหว่างลิลลาร์ดกับบิสลีย์ลิลลาร์ดสามแต้มเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้ว แต่ว่ามาลิกบิสลีย์คือ shooting guard ที่ไว้วางใจได้ ในช่วงเวลาดีๆของเจ้าตัวเนี่ยเขาเป็นมือ สาม แต้มที่ยิงสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าบิสลีย์อยู่ในฟอร์มที่ดีคู่กับ Damian Lillard ข้อดีคือยานิสจะไม่ถูก double team ถ้าคุณปรับแผนไปลุมยานิสไป double team ยานิสคุณจะโดนปืน สอง กระบอกของ Milwaukee Bucks ไล่ทะลวงวงนอก มาลิกบิสลีย์คือ shooting guard ธรรมชาติที่ไว้วางใจได้ ลิลลาร์ดเป็นตัวชูตที่โหดระดับต้นๆของลีก นี่คือความน่ากลัวของชุดนี้นะครับ แต่ว่าจุดอ่อนเนี่ยสื่อเขามองว่ามาลิกบิสลีย์และ Damian Lillard เนี่ยเล่นเกมรับไม่ดีทั้งคู่ จะทำให้เกมรับวงนอกเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควร อันนี้คือจุดอ่อนของชุดนี้นะครับ ชุดต่อมาของ Milwaukee Bucks เนี่ย point guard จะเป็นลิลลาร์ด shooting guard จะเป็นคิด middleton small forward เป็นเจคาวเดอร์ power forward เป็นยานิสเซนเตอร์เป็น brooklopez เขามองว่าการเติมเจคาวเดอร์เข้ามา เปลี่ยนโค้ชใหม่ เปลี่ยนระบบใหม่ ปีที่แล้วเจคาวเดอร์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวน แล้วตอนท้ายเนี่ยเพิ่งย้ายมาร่วมทีม ทีมใช้เขาน้อยเกินไป เจคาวเดอร์เป็นตัวเก่าใน เอ็น บี เอ เป็นมือยิง สาม แต้ม เป็นมือป้องกันที่ดี ถ้าชุดก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องเกมรับ ชุดนี้จะมีเกมรับที่เหนียวมากๆ คิด middleton ถ้าสลัดอาการบาดเจ็บได้ เล่นเป็นปีกคู่เจคาวเดอร์ รู้มือกันอยู่แล้ว เคยทำงานร่วมกันอยู่แล้ว น่าจะเป็นเกมรับที่ดีของ Milwaukee Bucks และก็รูปร่างไซส์ขนาดตัวไม่เสียเปรียบ เขามองว่าจุดเนี้ยเซตห้าคนนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ อยู่ที่ว่าเจคาวเดอร์เนี่ยจะเค้นฟอร์มเก่งแบบตอน peak ๆได้หรือไม่นะครับ ชุดต่อมาเนี่ยจะเป็นแนวทางใหม่ของ Milwaukee Bucks นะครับ Point guard จะเป็นลิลลาร์ด shooting guard จะเป็นบัวแชม small forward จะเป็นคริส middleton power forward เป็นยานิสและเซนเตอร์เป็น brooklopez เขามองว่ามาชอนโบแชมเนี่ยในปีที่ผ่านมาในก่อนหน้านี้ได้รับโอกาสการเล่นน้อยนิด เขามองว่าผู้เล่นคนนี้อายุน้อยสดมีพลัง สามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ดี มาเติมความสดให้ทีม Milwaukee Bucks และก็ลิลลาร์ดมีปัญหาเรื่องเกมรับ เติมบัวแชมเข้าไปจะช่วยเล่นเกมรับ ความเด็กของเขาความขยันของเขา ความต้องการโอกาสในการเล่น เอ็น บี เอ ของเขา น่าจะมาเป็น Energy มาเป็นพลังงานที่ดีกับ Milwaukee Bucks และก็เมื่อเติมมาจอห์นโบแชมเข้าไปเนี่ย เขาสูงหกฟุตหก รูปร่างของทีมชุดนี้จะดีทั้งเกมรับ เกม rebound บอล เกมป้องกัน เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ ชุดสุดท้ายเนี่ย มันเป็นเทรนด์สมัยใหม่ของบาสยุคนี้นะครับ บาสยุคนี้เนี่ยต้องมีชุด small ball ติดไว้ เขามองว่าถ้าต้องใช้ small ball line up เนี่ย point guard จะเป็นลิลลาร์ด shooting guard จะเป็นมาลิกบิสลีย์ small forward จะเป็นแพทคอนอกตัน power forward จะเป็นคริส middleton เซนเตอร์เป็น giannisantetokounmpo จะเห็นได้ว่าทีมเนี่ยมีขนาดตัวที่เล็ก มาลิกบิสลีย์กับ damianLillard เป็น สอง มือปืนที่ไว้วางใจได้คริส middleton ถ้าสามารถสลัดสนิมออกไปได้ เขาเป็น small forward ที่น่ากลัวมากๆ แพทคอนอกตันแม้ว่าจะไม่เด่นเรื่อง สาม คะแนน แต่เขาก็มีสถิติการยิง สาม คะแนนที่ดี ผนวกกับยานิสที่เล่นเกมป้องกันได้ เกม rebound บอลได้ และเป็นคนที่ assist เปิดป้อนบอลได้ดี เป็นเซนเตอร์ที่มีความเร็ว มีความไว ป้องกันได้ดี นี่คือหนึ่งในชุด small ball ที่น่าสนใจของ Milwaukee Bucks และน่าจะได้ใช้บ่อยในปีนี้นะครับ เอาละนี่คือการคาดการณ์ตัวจริงของ Milwaukee Bucks นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกำลังสำรอง backup ของทีม Milwaukee Bucks ว่าน่าสนใจขนาดไหน ตอนนี้ point guard สำรองของลิลลาร์ดเนี่ยจะเป็นคาเมรอนเพย์อาจารย์หนู อาจารย์หนูเนี่ยเก๋าอยู่แล้วครองเกมดีประคับประคองเกมได้ ผมชอบนะครับ ในตำแหน่ง shooting guard จะเป็นมาลิกบิสลีย์ไม่เป็นตัวจริงก็ตัวสำรอง แต่ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งใน shooting guard ที่ไว้วางใจได้ ตำแหน่ง small forward จะเป็นมาจอนโบแชมเป็นเด็กดาวรุ่งป้องกันดีมี energy ที่ดี และก็มีพี่แจ้เจคาวเดอร์คอยเล่นเกมรับยิง สาม แต้มเป็นตัวเก๋า power forward มีบ๊อบบี้พอร์ทิสหนึ่งใน power forward ตัวสำรองยอดเยี่ยม ลงมาเล่นเกมรับได้ดีทำสกอร์ได้เฉียบคม เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สำคัญมากๆของ Milwaukee Bucks คอยปรับเปลี่ยนเกมได้ แล้วก็เซนเตอร์สำรองเนี่ยจะมีโรบินโลเปสเป็นตัวสำรองในตำแหน่งวงใน คอยผลัดเปลี่ยนลงมาช่วยเล่นเกมรับ โดยรวมเนี่ยหน้าตาของ Milwaukee Bucks ทีมนี้ไม่แย่เลยนะครับเอาละเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ ห้า เหตุผลว่าทำไม Milwaukee Bucks ต้องคว้าแชมป์ในปีนี้ ประเด็นแรกเนี่ยเขามองว่าแกนหลักของ Milwaukee Bucks เนี่ยยังอยู่ครบสมบูรณ์ดี giannisantetokounmpo เป็นหัวใจของทีม เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีทั้งเกมรุกเกมรับ เป็นผู้เล่นระดับ เอ็ม วี พี ยังอยู่ในทีมอยู่ บอบบี้พอร์ทิส อะไหล่ตัวสำคัญ คอยเล่นเกมรับได้ คอยลงมาทำแต้มได้ เขามี สิบสี่จุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย เก้าจุดหก rebound เป็นตัวสำรองคนสำคัญ และก็มี brooklopez มีคริส middleton สี่ตัวหลักๆในชุดแชมป์เนี่ยยังอยู่ในทีมอยู่ ตัวหลักๆนะครับ ตัวที่พาทีมประสบความสำเร็จเนี่ยยังอยู่ในทีมยังเป็นแกนหลักให้ทีม ประสบการณ์ในการเป็นแชมป์น่าจะช่วยทีมนี้ได้ ประเด็นต่อมานะครับ นั่นคือเรื่องของคริส middleton คริส middleton เนี่ยเรียกว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวน ฟอร์มเนี่ยย่ำแย่ที่สุดในอาชีพเลยก็ว่าได้ จนแฟนๆหลายคนเนี่ยปรามาสเขาว่าน่าจะหมดแล้ว ในปีนี้ทีมเติมมาเต็มๆ มีลิลลาร์ด มียานิส คุณภาพทีมอยู่ในจุดที่ดี ซึ่งอาจจะเป็นแรงผลักดันให้คริส middleton อยากพิสูจน์ตัวเอง อยากคว้าแชมป์อีกครั้งก็เป็นได้ แรงบันดาลใจการกลับมาของคริส middleton ต้องบอกว่าเขาคือคนสำคัญของทีม ถ้าเขากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดี ช่วยทีมได้ นี่คือตัวแปรสำคัญนะครับ ประเด็นที่สามเนี่ยต้องบอกว่า MilwaukeeBucks เนี่ยก่อนหน้านี้ยานิสออกมาบอกแล้วว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ฝากอนาคตไว้กับทีม ผู้บริหารก็เทหมดตัก ยอมแลกจูฮอลิเดย์ยอมแลกเกสันอเลน เพื่อยานิส อาเททูคัมโปไปเอาลิลลาร์ดมา ซึ่งถ้ามองตามคุณภาพ เขาเนี่ยน่าจะเป็นคุณภาพ big team ที่ดีกว่าฟีนิกซ์ซัน ตัวยานิสเองเล่นเกมรับได้ rebound ได้ขึ้นเกมได้ ลิลลาร์ดเองยิงวงนอกได้สร้างสรรค์เกมได้ เขามองว่าตอนนี้ผู้บริหารเทหมดตัก ไม่แชมป์ไม่ได้ ไม่แชมป์ทีมแตกแน่นอนนะครับ ประเด็นต่อมาในประเด็นที่สองเนี่ยเขามองไปถึง damianLillard damianLillard เป็นหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นของ เอ็น บี เอ มาโดยตลอด เขาเป็นตัวท็อปมาโดยตลอด แต่ว่าลิลลาร์ดเนี่ยไม่เคยเล่นกับสตาร์เกรด A เลย เขามีแต่เกรด B เกรด B บวก นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ลิลลาร์ดจะได้เล่นกับซูเปอร์สตาร์เกรด A แบบ giannisantetokounmpo ซึ่งลิลลาร์ดก็อยากได้แหวน ยานิสก็อยากได้แหวน เมื่อสองสตาร์ระดับแม่เหล็กอยากได้แหวนทั้งคู่ จะเป็นจุดที่น่าสนใจในฤดูกาลหน้านะครับ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยนั่นคือยานิส อาเททูคัมโป เมื่อเติมลิลลาร์ดเข้ามาจะช่วยให้เขาเล่นง่ายขึ้น เขามองว่าฤดูกาลหน้ายานิสอาจจะมีสถิติที่ดีที่สุด การทำแต้มเฉียบคมอยู่แล้ว การ rebound ทำได้ดี แต่อีกหนึ่งมิติเนี่ยนั่นคือการ assist ในวันที่เขาเล่นกับจูฮอลิเดย์เนี่ยเขา assist อยู่ ห้าจุดเจ็ด ครั้ง ในวันนี้ที่จะมาถึงเนี่ยเขาจะเล่นคู่ลิลลาร์ด ลิลลาร์ดยิงแม่นกว่า ยิงไกลกว่า ยิงคมกว่า แล้ว assist ของยานิสเนี่ยอาจจะเป็นหลักสิบ ซึ่งทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเป็น triple double และก็ เมื่อผนวกกันทั้งหมดเนี่ยยานิสมีความกระหายอยากในการอยากเป็นแชมป์และลิลลาร์ดมาเนี่ยจะช่วยดึงตัวประกบเจ้าตัวทำให้เจ้าตัวเล่นง่ายขึ้น เขามองว่าปีนี้ไม่แชมป์ก็ไม่รู้แล้วว่าปีไหนจะเป็นแชมป์นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของทีม Milwaukee Bucks ทีมที่เป็นเต็งหนึ่งในปีนี้ คุณคิดว่าพวกเขาจะไปจบตรงไหน อะไรคือจุดอ่อนของทีม และก็ สี่ ชุดที่ผมบอกไปเนี่ย คุณชอบ line up ชุดไหนมากที่สุด ผมยังตัดสินใจไม่ถูก อยากฟังความคิดเห็นของพวกคุณ รออ่านคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ